คู่พระนางร่วมช่องลุ้นข่าวดีควงเขนเที่ยวฮ่องกงบ้านเกิดฝ่ายชาย เป็นคู่ที่คลั่งรักแบบสุดๆเลยครับสำหรับเจมส์มาร์หรือเจมส์อัสรัตกร กับนางเอกสาวพายรินลดาแก้วบัวสาย หากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของทั้งคู่บอกเลยครับว่าน่าอิจฉาตาร้อนแบบสุดๆ เพราะคู่นี้หวานฉ่ำไม่แคร์ใคร ล่าสุดหนุ่มเจมส์ได้ควงสาวพายไปเที่ยวที่บ้านเกิด ประเทศฮ่องกงก็ไม่รู้ว่างานนี้พาแฟนไปเปิดตัวที่บ้านหรือเปล่านะครับ เพราะครอบครัวของเจมส์อาศัยอยู่ที่นั่น ซึ่งในอินสตาแกรมของพายได้โพสต์รูปคู่น่ารักน่ารักเห็นแล้วอดแซวไม่ได้จริงๆครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ